วันนี้หน่วยที่ 8 ใบงานที่2คือเรื่องพี่น้องของฉันนั่นเองนะครับเด็กๆวันนี้คุณน็อตมีใบงานให้ทำนะครับดูไหมทำชี้แจงคือให้เด็กๆช่วยน้องเต้หาคำตอบจากการเล่นถ่ายภาพกับพี่สาวโดยขีดกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้ ให้เด็กดูสิครับน้องเต้อยู่ไหน น้องเต้อยู่ไหนเอ่ยน้องเต้อยู่นี่ใช่ไหมครับอันนี้คือพี่สาวใช่ไหมครับ พี่สาวให้คำมาแล้ว อ่านว่าสระอะไรเอ่ยเด็กๆสระอะ ตัวแรกตัวอะไรเอ่ยทอทะ หารใช่ไหมครับเด็กๆทีนี้ให้เด็กๆให้หาอ่านพร้อมกันนะครับ ทออะทะ อ่านพร้อมกันอีกไปอีกรอบนึงนะครับ ทออะทะ ให้เด็กๆหาคำสัมพันธ์กันดูเห็นไหมครับเห็นไหมสองภาพนี้ อันไหนที่สัมพันธ์กับคำนี้ครับเด็กๆ ทออะทะลอเอเลทออุงอทุงทุง <laughs> ทุ่งนออานาทุ่งนาอันไหนเอ่ย รูปแรกครับให้เด็กกากบาททับทุ่งนาลงไปทะเลลงไป ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ ทำข้อต่อไปเลยครับเด็กๆคุณน็อตจะมีใบงานใบที่2ให้ครับ ทีนี้ใบงานที่2ของวันที่2เรื่องพี่น้องของฉัน ให้เด็กๆระบายสีและตัดภาพแล้วพับภาพกบ นำไปเล่นกับพี่หรือน้องให้สนุกสนานเด็กๆเห็นไหมครับ ให้ระบายสีก่อนนะครับให้ระบายสีภาพกบก่อนตรงนี้ให้สวยงามใช่ไหมครับแล้วก็ให้เด็กนำมันไกลให้ผู้ปกครองพาทำนะครับเด็กๆเข้าใจไหมครับ ให้ผู้ปกครองพาทำก่อนนะ ตัดเสร็จแล้วก็พับภาพตามรอยนะครับขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ครับเด็กๆให้เด็กพับตามเป็นขั้นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ